เครื่องรีดลอนฝ้า นวัตกรรมใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มมูลค่าวัสดุอย่างแท้จริง จากเศษแผ่นเมทัลชีตที่เคยถูกตัดทิ้งและมองว่าไม่มีค่า วันนี้สามารถนำกลับมาใช้งานใหม่ โดยการแปรรูปเป็นลอนฝ้าได้ทันที ด้วยฟังก์ชันการปรับขนาดที่ยืดหยุ่น รองรับเศษแผ่นหลากหลายขนาด และรีดความยาวได้ไม่จำกัด เปลี่ยนของเหลือทิ้งให้กลายเป็นชิ้นงานที่สร้างรายได้ สามารถเลือกทำได้ทั้งฝ้าโล่งเพื่อความโปร่งสบาย หรือเพิ่มมูลค่าให้มากขึ้นด้วยการใส่ฉนวนกันความร้อน ตัวเครื่องมาพร้อมระบบกดช่องลมในตัว ช่วยให้ชิ้นงานสวย เรียบร้อย ใช้งานได้จริง และที่สำคัญนี่คือเครื่องที่ผลิตในประเทศไทย ดูแลง่าย เซอร์วิสสะดวก รองรับการใช้งานในระยะยาว และสามารถนำมารีโนเวทหรืออัปเกรดได้ในอนาคต เครื่องรีดลอนฝ้าไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่คือการเปลี่ยนเศษวัสดุให้กลายเป็นโอกาสทางธุรกิจอย่างยั่งยืน
Kiesec ตลาดเครื่องจักร ดอทคอม ศูนย์เก้าสาม สามเก้าแปด เก้าสามห้าหก